สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด คำถามจากกรณีธุรกิจสีเทา ปฏิรูปตำรวจ ปฏิรูปการเมือง ไม่ว่าความอื้อฉาวอันมาจากกรณีธุรกิจสีเทา ซึ่งขับเคลื่อนด้วยความดุดัน ของมาเฟียจากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ ไม่ว่าความอื้อฉาวอันมาจากกรณีล่อซื้อ อธิบดีแห่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ เหมือนกับเป็นเรื่องส่วนตัว เป็นเครื่องฉายชี้ประสิทธิภาพและการบริหารของแต่ละส่วนราชการ เพียงแต่กรณีธุรกิจสีเทา สัมพันธ์อย่างเป็นพิเศษกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพียงแต่กรณีล่อซื้ออธิบดี สัมพันธ์กับการทุจริตของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แต่คำถามอันแหลมคมเป็นอย่างมากก็คือ ความอื้อฉาวเหล่านั้น เป็นความรับผิดชอบเฉพาะของข้าราชการประจำเท่านั้นหรือ ในเมื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็อยู่ในการกำกับดูแล ด้วยนายกรัฐมนตรี ในเมื่อกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีรัฐมนตรีและรัฐมนตรีก็เป็นส่วนหนึ่งแห่งคณะรัฐมนตรี ยิ่งกรณีธุรกิจสีเทา ถูกขุดคุ้ย เปิดโปงมากเพียงใด สายตายิ่งกลายเป็นคำถาม ยิ่งกรณีล่อซื้ออธิบดี สะท้อนการไถเงินจากข้าราชการ มากเพียงใด ยิ่งเป็นคำถาม คำถามถึงเจ้ากระทรวง คำถามถึงนายกรัฐมนตรี ถามว่าการจัดวางตำแหน่งแต่ละตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการอย่างไร เป็นเรื่องของเจ้าสำนัก เป็นเรื่องของเจ้ากระทรวง หรือว่าล้วนอยู่ในสายตาของนายกรัฐมนตรี เป็นการเร่งเร้าอย่างร้อนแรงจากสังคม ต่อแต่ละจังหวะก้าวของกองบัญชาการตำรวจนครบาล จึงเท่ากับเป็นการเร่งอย่างร้อนแรงถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ การเร่งเร้าอย่างร้อนไปยังอธิบดี จึงมองไปยังบทบาทของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง จึงมองไปยังบทบาทการเข้ามาล้วงลูกผ่านการโยกย้ายของนายกรัฐมนตรี จึงไม่เพียงแต่ต้องการเห็นการตรวจสอบอย่างเข้มงวดจริงจัง หากแต่ยังต้องการรับรู้ต่อปัญหาตามความเป็นจริง อย่าได้แปลกใจ หากในท่ามกลางความอื้อฉาวที่เกิดขึ้นทั้งในกรณีของธุรกิจสีเทา และกรณีของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บทเพลงเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงดังกระหึ่มเป็นบทเพลงขอเวลาอีกไม่นานและแผ่นดินที่งดงามปรากฏ เป็นคำขวัญที่เคยดังกึกก้องในเรื่องของการปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง ในเรื่องของรัฐธรรมนูญปราบโกง ในเรื่องที่เสนอตัวมาเป็นคนดีเพื่อบริหารจัดการบ้านเมืองให้เรียบร้อย เป็นคนดีจากระบบราชการ เป็นคนดีจากรัฐประหาร ความคืบหน้าล่าสุดได้แล้ว ฤกษ์เปิดตัวบิ๊กตู่เข้าร่วมรวมไทยสร้างชาติ เก้า มกราคม จัดยิ่งใหญ่กลางศูนย์สิริกิติ์ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าในการสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หลังประกาศตัดสินใจร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติว่า ล่าสุดชัดเจนแล้ว ในวันที่ เก้า มกราคมนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะสมัครเป็นสมาชิกพรรคและจะมีงานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อย่างเป็นทางการที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นอกจากนี้งานวันดังกล่าวนั้นจะมีสสที่จะย้ายไปพรรครวมไทยสร้างชาติจำนวนหลายคนไปร่วมงานเปิดตัวด้วย ความคืบหน้าล่าสุดบิ๊กตู่ไม่ขัดข้องฝ่ายค้านยื่นซักฟอกตามมาตรา หนึ่งห้าสอง ถ้าเจตนาบริสุทธิ์โยนวิปเคาะวัน เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์หลังประชุมคณะรัฐมนตรีถึงความพร้อมในการตอบญัตติการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง ว่า จะบอกว่าไม่พร้อมได้อย่างไรก็ในเมื่อเขามีมติมาเราก็พร้อมตลอด สำคัญอยู่ที่ว่าจะฟังกันหรือเปล่านั่นแหละ เมื่อถามว่าได้กำหนดวันจากฝ่ายรัฐบาลไปแล้วหรืออย่างนั้น พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าตนยังไม่ทราบเป็นเรื่องของสภาวันนี้เขายังไม่มีการเสนอมาว่า จะเป็นเมื่อไหร่อย่างไรก็ต้องฟังทางสภาก่อนซึ่งต้องถามกลับมายังรัฐบาลที่มีคณะทำงานของรัฐบาลโดยคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรวงเล็บวิปรัฐบาลต้องชี้แจงกันไปว่าตรงไหนจะเหมาะสม ทั้งนี้ต้องดูว่าหลายเรื่องมีความเหมาะสมกับสถานการณ์ตอนนี้หรือไม่หวังผลเพื่ออะไรต้องดูถ้าเจตนาอันบริสุทธิ์นั้น ตนน่ะไม่ขัดข้องอยู่แล้วบ้านเมืองมีปัญหาเยอะอยู่แล้วเราก็พยายามทำเต็มที่ความคืบหน้าล่าสุดเดือดแน่อภิปรายมาตรา หนึ่งห้าสอง ฝ่ายค้านขู่แฉความบกพร่องไม่ชอบมาพากลของรัฐบาล นายสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านกล่าวถึงความคืบหน้าในการเตรียมเนื้อหาอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง ว่า คาดว่าจะได้อภิปรายหลังตรุษจีน ซึ่งพรรคร่วมฝ่ายค้านแต่ละพรรคก็เตรียมตัวเตรียมเนื้อหาไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้พูดคุยในรายละเอียดคาดว่าจะมีการประชุมกันอีกครั้งว่าจะอภิปรายเนื้อหาส่วนใดบ้าง ขณะที่พรรคเพื่อไทยได้เตรียมความพร้อมไว้แล้วในภาพรวม ภาพกว้างแล้ว ค่อยแยกประเด็นออกมา แต่ตอนนี้น่ะยังไม่ชัดเจนในรายละเอียด เพราะยังมีเวลาอีก สามถึงสี่ สัปดาห์ อย่างไรก็ตาม การอภิปรายในครั้งนี้จะชี้ให้เห็นถึงความบกพร่องและความไม่ชอบมาพากลของรัฐบาล พร้อมเสนอเรื่องที่ดี เรื่องใดที่ควรจะทำ และเรื่องที่รัฐบาลไม่ได้ทำ เด็กประยุทธ์มั่นใจยุบสภาเกิดก่อนรัฐบาลครบวาระแน่ ชี้กรอบเวลาไม่เป็นปัญหา อย่ากังวล สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธนกรวังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า เชื่อว่าการยุบสภาเกิดขึ้นอย่างแน่นอน โดยน่าจะอยู่ใกล้ครบวาระ สสหลายๆคนกังวลว่า ถ้าอยู่ครบวาระจะขยับขยายไม่ทัน แต่ตนนั้นเชื่อว่าไม่เป็นเช่นนั้น เพราะตัวเองวันนี้ก็เป็นสสพรรคพลังประชารัฐยังทำหน้าที่สสอยู่ แต่วันหนึ่งจะไปอยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ทุกคนรู้อยู่แล้วว่านายกจะไปไหน ซึ่งต้องมีการยุบสภาก่อน ตนจึงไปได้ทันเวลา เรื่องยุบสภาท่านนายกได้เปรยๆไว้บ้าง แต่ความเข้าใจส่วนตัวของผม เข้าใจว่าก็น่าจะอยู่ใกล้ๆกับการครบวาระ แต่ก็มีการยุบสภาอย่างแน่นอน บางทีสสหลายคนกังวลว่าเมื่ออยู่จนครบวาระจะขยับขยายไม่ทัน ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะผมเองวันนี้ยังเป็นสสของพรรคพลังประชารัฐอยู่ และยังทำหน้าที่สสอยู่ แต่วันหนึ่งที่ผมจะไปอยู่กับนายก สื่อมวลชนรู้อยู่แล้วว่าจะไปไหน เพราะฉะนั้นน่ะก็ต้องมีการยุบสภาก่อน เพื่อที่จะให้ผมไปอยู่กับท่านได้ทันเวลาดังนั้น ไม่ต้องกังวลเลย นายธนกรกล่าว เมื่อถามว่าหลังปีใหม่มองว่าการเมืองจะเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ นายธนกรกล่าวว่าคิดว่าวันนี้การเมืองมีความเป็นพลวัตเคลื่อนไหวตลอดเวลา โดยเฉพาะช่วงที่จะไปสู่การเลือกตั้งบรรยากาศก็จะคึกคักอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้ประชาชนก็เห็นอะไรหลายๆอย่าง และเชื่อว่าหากพลเอกประยุทธ์จะไปในที่ที่บอก ก็เชื่อว่าพรรคการเมืองนั้นจะน่าสนใจและประชาชนจะให้โอกาส เพราะประชาชนดูผลงาน ถ้ามองอย่างใจที่เป็นธรรมนั้นจะเห็นว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำมาตลอดระยะเวลา เจ็ดถึงแปด ปีนี้ เกิดขึ้นมากมายอย่างน้อยที่สุดในรุ่นลูกรุ่นหลานของเรานั้นจะเห็นชัด ทั้งโครงสร้างพื้นฐาน รถไฟความเร็วสูง รถไฟทางคู่ อี อี ซี ต่างๆ ก็ล้วนเป็นโครงการ โครงสร้างของอนาคตในวันข้างหน้า จึงเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศเป็นอย่างมาก และทำให้ประชาชนให้โอกาสกับพลเอกประยุทธ์อีกรอบหนึ่ง